มาอร่อยเหมือนกันเนี่ยใครพูดครับ พูดครับ
เล่น airdrop มาตลอดไม่เคยมีปัญหาเลยนะคะ ไม่เคยบัฟด้วย
ใช่ไม่
เกินไปกูเอาแม่งเลย
พูดแค่ตายตายตายอย่างเดียวอะ
เน็ตหลุดเหรอ
ไม่ถ้ามันไม่ได้ถ้าไม่ดีจริงๆผมคงไม่พูดออกมาหรอกครับ
รอบนี้คุณอาจจะบัฟ
ไม่ผมพูดให้ฟังทีละคนเลยเอาไหมครับคุณจำเสียง
เขาจำไม่ได้เขาบอกเขาจำไม่ได้เขาจำไม่ได้
เขาได้ไหม เขาบอกเขาจำไม่ได้ไม่รู้จักแต่ว่าจะเอาเสียงพูดให้ฟังไง
ใครบัฟปะวะ
เสียงประมาณตรงไหนครับคุณได้ยินประมาณตรงไหนอ่ะ
เอางี้ไหมเอางี้ไหม
ให้หมอชุบก่อนดีกว่าให้หมอชุบก่อนดีกว่าให้หมอชุบก่อนดีกว่า
โอเคโอเคโอเค
อุ้มไปให้หมอชุบก่อน
ได้มึงหิวใช่ปะ กูเอง
มานี่มานี่ไอ้กากินามานี่ดิ
มันก็ชนะไปแล้วก็คนไม่ครบคนมี22คนรวมเป็นซุนมา
มีใครพอจำได้ไหม
มัน28ห่างกัน6คนก็มีคน
กูไม่ถามดีกว่าว่าใครพูดพวกเรามีใครได้ยินหรือเปล่า ตรงเนี้ย ได้ยินคำว่าโง่ได้ยินไหม
พี่อยู่ข้างหลังพี่ไม่ได้ยินใคร
ใครเกิด
กูอยู่ข้างหลังนะกูไม่ได้ยิน
พี่ปืนอยู่พี่ปืนข้างหลัง
ไอ้เหี้ยบอกเลยกูได้ยินเต็มสองหู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้ยินเหมือนกัน
เพราะ airdrop มันพูดไม่ได้อยู่แล้วเว้ยไม่มีกูก็มั่นใจเว้ย
พี่
ด้วย
อย่าเพิ่งเถียงกันคืออ่ะกูจะพูดให้ฟังก่อนว่าตรงกูเล่นอยู่วงนอก ถ้าพวกมึงใช้ shouting ทุกคนอ่ะกูไม่ได้ยินอ่ะวงนอกกูไม่ได้ยินไอ้วงนัวใครเข้าไปเล่นบ้างไอ้บอสไอ้แมสไอ้พวกนี้ดีหรือเปล่า
ตายอ่ะแต่โง่ไม่น่าได้มั้ง โง่
ก็ไม่มีใครพูด
โง่ไม่ใช่
เถียงกันแล้ว เอาโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรพวกมึงเงียบเลยพวกมึงเงียบเลยกูเชื่อว่ามึงไว้แค่แล้ว ถ้าเราไม่ได้ยินก็คือไม่ได้ยิน
เอาดิ กูหิวด้วยกูอยากเล่นด้วยแค่นั้นแหละ
ไม่กูได้ยินเหมือนกัน ตรงกลางตรงนั้นได้ยินหมดเลยกูได้ยิน
เอาแม่งเลยพี่เปาเปิด
แล้วมันเกิดอีหยัง
ได้ยิน แต่กูแค่บอกว่ามึงอย่าบอกนะ
ก็ยังมีอารมณ์ร้องเพลงเนาะ
ไม่มันพูดว่าไง
โง่
ฮัลโหลฮัลโหล
ปั๊มยาด้วยนะ
ใส่หมวกสีชมพูนะโอ้โหจะบอกนะฮัลโหลใครใส่หมวกสีชมพูอ่ะ
ทำไมนะ
อ๋อโหสวยพี่สวยกูรู้ละยิงไม่โดนเลยเราอ่ะ
ยิงก็ยิงล้มให้ลุงไง
ว้ายยิงล้มให้ลุง
เอ้า
ล้มแล้วค่อยยิง
อะไรนะ
ยิงไม่โดนเลยตั้งนานน่ะกูวิ่งเข้าถึงปืนน่ะ
มันก็อันนี้อยู่เนาะมันก็สายอยู่ลุง
หรอ
แต่ผมก็โดนนะพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยววันต่อไปเดี๋ยวตะโกนให้สวยพี่สวยอ่ะ
แบบมันพูดเยอะเย้ยอ่ะ
ไม่พี่มันอาจจะไม่ได้น่าเกินที่คิดก็ได้นะ
พูดว่าอะไร กระหล
ครับพี่เปา
โดนพูดเยอะเย้ยได้พี่
ำมันพูดว่าอะไรอ่ะ
ลุงก็ให้ผมได้หน้าหน่อย
ชิวชิวชิว
พี่อย่าเพิ่งรอพี่ตอดพี่ตอดที่ไหนพี่ตอด
ว่า
นี่ไง
กูขึ้นแทนแล้วไอ้เฮียด่าน้องกูว่าโง่เนี่ยไอ้สัตว์ไม่ยอมหรอก
ไม่มันด่าหลายรอบเลยมันด่าหลายรอบเลยมันไม่ได้ด่าแค่ผม
มัน
ใช่เหรอ
หลายรอบเลย
จริงๆมัน
ปั๊มยาด้วยปั๊มยาด้วย
ไม่ได้แต่ว่าถ้าบัฟในดอกอะโดนได้
เพจแล้วต้องเฮีย
เลยพูดเลย
ไปบัฟเขาก่อนก็ได้นะเว้ย
ไม่มีมันไม่มีใครบัฟเลย
ไม่มีใครบัฟ
กูเล่นปืนกูอะกูอยู่สุดท้ายเลยกูอยู่แทบจะสุดท้ายเลย
ไม่ถ้าเราบัฟอะป่านนี้เขาคุยตั้งนานแล้ว
คำว่าตาย ไม่ถือว่าบัฟคำว่าตายไม่ถือว่าบัฟ
ไม่ถ้าเราบัฟเขาอะป่านนี้เขามาคุยตั้งนานแล้ว
มันมีแค่รอบที่แล้วเรา
ไอ้เฉินปั๊มยาเฉินปั๊มยา
ใช่
ไม่ครับพี่กอฟไม่ให้ปั๊ม
เฮ้ยปั๊มไปเลยปั๊มไปเลยปั๊มไปเลย
ปั๊มไปเลยก็ได้ปั๊มไปเลย
ปั๊มไปเลย
หน้างานไปปั๊มไปก่อนเถอะ
งงไว้เฮียกดงง
ฝั่งเราเล่นเงียบไม่คุยยังไม่พูดผมแค่พูดว่าตาย
ใครมีบ้าพี่ขอบ้างเดขอสองอัน
มือปืนเป้าสะอาด
ที่ไม่เงียบ
มา655
อยากให้กูมีไหมคำเดียวเลยแค่นั้นแหละ
พี่กระบับไปด้วย
ตอนเนี้ย
ใช่เหรอพี่
ปั๊มอะไรพี่
บัฟด้วยเสียงปืน
ใช่เหรอพี่หมู
โปงปังโปงปังเลยเหรอผมเล่นไป10เล่นไป10นัด
ไวไปหน่อย
แล้วกูบอกก่อนนะพวกมันแทงแล้วค่อยไปเคลียร์นะ
ต้องปัดเกาะไหม
พวกมันอ่ะ
ใช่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 
เย็น
กลัวเฮียอะไรอ่ะก็ไม่ไหวก็ขึ้นคนล่ะ
อันนี้เราต้องปั๊ม
ได้พี่อย่าลืม
เราต้องปั๊มรอ
เอาดิ
ปั๊มยาป่ะปั๊มยา
มึงให้กูเฉิดไหมล่ะแค่นั้นคำเดียวเลย อย่าห้ามคอกูแค่นั้นแหละ
นี่พี่พูดหน่อยถ้าจะเอาอะไรบอกไอโอชาก่อนนะสะกิดมันก่อนนะว่ายังไง
ยังไงบอกเลยนะ
ได้ยินครบทุกคนไหมครับผมชาวติ้งนะอันนี้ผมคุยกับทุกคนมาแล้วไม่มีใครพูดครับ
แต่ฝั่งผมมันได้ยินอันนี้ครับ
ฝั่งคุณได้ยินไหมล่ะ
คำว่าตายคำว่าชิวชิวว่ะชิวว่ะชิวชิว
ชิวแบบ
อันเนี้ยผมจะพูดของผมก่อนนะคือผมเป็นตัวปืนอยู่วงนอกครับ
ผมพูดครับคำว่าผมพูดครับคำว่าชิว
ชิวว่ะชิวว่ะกับไอ้โง่เนี่ยได้ยิน
ไม่ผมไม่ได้พูดคำว่าชิวะนะ
ผมได้ยินคำว่าโง่
ไม่คำว่าชิวอะได้ยินแล้ว
ไอ้โง่
ใช่ใช่วงนัว
ใช่ใช่ได้ยินเต็มสองรูหูเลย
ตายโง่ครับ
ถ้าได้ยินก็คือต้องมีคนพูดครับ
ไม่มีครับเพราะผมก็มั่นใจเหมือนกันว่าผมไม่ได้พูดด้วยอ่ะผมก็เล่น airdrop มาตลอดเล่นมาหลายอาทิตย์แล้วด้วย
คุณเล่นคุณไม่เจอแก๊งอื่นหรือเปล่า
เจอครับเจอดากาเจอบีจีเจอหมดครับ tier 2อ่ะ
เจอกันหน่อยไหมล่ะ
เจออะไรครับ
แล้วก็เรื่องแบบ
นะครับ อันนี้มันกิจกรรมมันขอโทษกันได้หรือเปล่าครับ มันห้าม
ไหนอะคำขอโทษ
หรือเปล่าครับ
ก็นี่ไงผมจะคุยให้เสร็จก่อนนี่ไงแต่สุดท้ายแล้วเกิดคุณถ้าคุณได้ยินจากพวกผมจริงก็ขอโทษด้วยครับ
ก็ผมจะคุย นี่ไง คือพวกผม
ว่านี่ผม
คุยกันแล้ว
ผมก็ต้องพูดตัวเองด้วยว่าผมไม่ได้พูดจริง
ไม่ได้พูดแล้วมันได้ยินได้ไงวะ
งง
อืม
ๆเพราะอันนี้ผมทราบกฎดีครับคือกิจกรรมมันมีเรื่องไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็เข้ามาเล่นหนุกๆเฉยๆอะ
ไอ้คำว่าตายอะไม่ได้อะไรหรอกครับแต่คำว่าโง่อะ
อย่างนี้ผมก็โกหก
ที่ได้ยินอะใช่
ใช่ปะ
ไม่ผมไม่ได้ว่าคุณโกหกครับ แต่ว่าผมไม่ได้พูดไง
แต่พวกผมได้ยินนะ
คือถ้ามีคนได้ยินก็คือต้องมีคนพูดอะครับ ก็คือถ้ามันยอมรับกันก็แบบมันน่าจะง่ายกว่าป่ะครับ
จริงๆครับ ผมพูด
จริง
ใช่ครับ
โดยแบบว่า
เราได้ยินมากกว่าหนึ่งคนอีกครับ
คือพูดด้วยแบบว่า คือถ้าจะ คือผมไม่เคยปากตอแหลอยู่แล้ว แต่จริงๆนะผมได้ยินคำว่าโง่เนี่ยได้ยินจริง
อันนี้คือได้ยินตรงไหนในวงนัวหรือว่า
ในวงนัวเลยครับกลางวงเลย
วงเลย
กลางวงนัวเลย
วงนัว
รู้มือ
เนี่ยคำว่าตายคำว่าโง่แล้วก็แบบชิวว่ะสองคำเนี้ยเนี่ยมีแน่นอน
นี่แหละพี่ที่แบบเหลี่ยมผมว่าแบบซันเฟอร์900อ่ะมันเป็นเอามารวมกันได้ปะเนี่ย
กูหิวตามจัดเลยนะ
วิสปี้วิสปี้วิสปี้
ถ้าบอกว่าโง่โง่โง่ไม่มีคนพูดก็ไม่เป็นไรครับแล้วชิวว่าอันนี้ ไม่บับใช่ไหมครับไม่ใช่คำบับใช่ไหม
อ๋อผมแค่บอกให้เพื่อนดันไปอะครับไหวผมก็แค่บอกว่าเพื่อนไหวไหวชิวมัน
อ๋อเฮีย
มาตลอดครับ
งั้นแสดงว่าผมฟังผิด
ครับถ้าเกิดถ้าได้ยินไปอย่างนั้นหรืออะไรจริงๆก็อันนี้ผมพูดในฝั่งผมก่อนว่าผมไม่ได้พูดจริงครับ แต่ถ้าเกิดได้ยินก็มันมีแค่แก๊งเราพูดกันไม่ได้พูดดิมันมีแก๊งเราเล่นกันอยู่แค่สองแก๊งก็ผมขอโทษด้วยครับ
เฮ้ยแล้วผมถามหน่อยได้ปะไหนๆก็มาละไหนไหนคนในแก๊งคุณไหนมาหลอกน้องผมอะเรื่องซันเฟอร์อะคนไหนไอ้หมูกรอบบอกเอ้ยไม่ใช่ไอ้บอกดิไอ้ลำ
พี่ชื่อเหยาหรือเปล่าครับที่ผมถามว่าผมตอนนั้นผมไม่รู้จริงๆว่าแบบซันเฟอร์เท่าไหร่ครับแล้วเขามาเหลี่ยมผมว่า900แล้วผมไปซื้ออะผมไม่ได้ซื้อพี่เขานะ
ผมเหรอผมไม่เหยาผมไม่เคยคุยกับคุณเลยนะ
ไม่คุยเหรอครับตอนนั้นทำไมผมจำเสียงคุณได้อะ
ผมไม่เคยขายซันเฟอร์ด้วยครับ
ผมไม่ได้ซื้อซันเฟอร์
เขาใส่สูทใช่ปะ
ใช่ใช่ใส่สูทสีน้ำเงินเลย ผมไม่รู้จริงด้วยผมถามอ่ะ
อ๋องั้นผมก็บอกเลยตรงๆว่าผมไม่ได้ บอกใครเรื่องซันเฟอร์หรือคุยกับใครเรื่องซันเฟอร์มานานแล้วครับ
ใช่
ตั้งแต่มีแต่คิลเลอร์คอย
พวกผมไม่ได้ขายเพราะว่าแม็ก
ไม่ผมไม่ได้ซื้อไงครับผมไม่ได้ซื้อไงแต่ผมถามแก๊งพวกพี่ครับแล้วว่าแบบซันเฟอร์มันเท่าไหร่แล้วพี่แล้วพวก
ได้
เสื้อน้ำเงินบอกมาว่าแบบ900อ่ะ
นี่นานหรือยัง
นานหรือยังครับ
ไม่นานครับไม่นาน3-4 วันครับ
แต่ไม่ใช่ผมแน่นอนครับ
หรือว่าชอบล้อหลอกอ่ะ
ที่หน้าตู้ครับที่หน้าตู้
อย่างนี้ก็บอกว่าพวกผมโกหกกันดิ
3-4 วันที่แล้วผมยังมีเรื่องโอเวอร์อยู่นะ ผมไม่ได้ไปแบบถ้าไปตู้ก็คือแบบไม่ได้ไปกันแค่คนสองคนแน่นอน
ผมเจอคุณได้ไงอ่ะ
นี่คุณเจอที่ไหนอ่ะ
หน้าตู้ครับตู้เก่า
ตู้เก่าผมน่าจะไม่ได้ใช้เลยนะใช้แต่ตู้ใหม่อย่างเดียว
ทำไมผมเจอได้ไงอ่ะ ผมเจออ่ะ
ไม่ทราบครับเรื่องนั้น ซันเฟอร์เหรอซันเฟอร์พวกผมไม่น่ามีใครมีแน่นอน
ไม่ผมไม่ได้ซื้อครับผมถามราคาแล้วแบบบอกว่า
ฮัลโหลมึงเตรียมนะเฮ้ยมึงนอนทำไรเตรียมดิ
แต่ใน3-4 วันคือยังตีกับโอเวอร์อยู่เลยนะแล้วจะมีเวลามานั่งตอบคำถามเหรอ คงไม่มีเวลานั่ง
คือชอบล้อหลอกไงดูจากทรงอ่ะใช่ปะ
ตอบคำถามไม่กี่คำมันก็น่าจะตอบได้อยู่แล้วป่ะ
แต่ผมเจออ่ะผมเจออ่ะ
เจอคนไหนครับ
แบบคนอยู่
ชี้เลย
ผมจำไม่ได้แต่จำเสียงเหมือนพี่คนนั้นอ่ะ
ไม่ใช่ผมแน่นอน100%ผมพูดเลย
ไอ้เหยาเหรอคนชื่อเหยาเหรอ
แต่แก๊งคุณอ่ะ
ถ้าจำได้ก็แค่ชี้ตัวมาครับว่าคนไหน แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ปรักปรำไม่ได้ครับพูดอะไรไม่ได้
ว่าคนชื่อเหยาไม่ใช่หรอ
แล้วถ้า
พี่เหยาเหรอใช่ไหม
แต่ว่าผมไม่เคยคุยครับกับ
กี่โมงครับกี่โมง
ไม่แต่ผมฟังเสียงผิดหรือเปล่า
พี่เหยา ไม่ต้องพูดผมพูดคนเดียว
แก๊งคุณไง
กี่โมงครับ
ประมาณบ่ายครับ
พี่เหยาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดเดี๋ยวพูดเองคนอื่นเงียบๆเดี๋ยวพูดเอง3-4 วันที่แล้วตอนบ่ายถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ ไม่3-4 วันก็ประมาณ2 วันครับวัน2 วันประมาณนี้
ครับครับ
แถวๆนี้แหละครับ ตอนบ่ายครับ
พี่ตอน พี่ฟังผมไว้ มันก็รับหลังพี่กันทุกคนแหละ
ได้ชอบรับหลัง
ใช่ไหมคุณใช่ไหมครับใส่หมวก อ่ะพี่เหยามาหาผม
แต่คนใส่หมวกครับผมจำไม่ได้ไง แต่ใส่สูตรคุณอ่ะ
โอเคครับ3-4 วันที่แล้วเต็มที่2 วัน
ครับผม
รับหลังนะ
คนนี้ถูกไหมครับคนนี้ชื่อเหยา ดูประชาชนได้ จำเสียงได้ไหมครับพี่เหยาลองพูดดิ
ครับผม
ได้ไหม
แบบ หน้าคล้ายๆพี่เลย
โอเคโอเค
หน้าหนึ่งครับ
โอเคครับเรื่องคำพูดก็ขอโทษด้วยกันครับ เรื่องนั่นนะแต่ว่า รับประกันครับไม่ได้พูดเหมือนกันเพราะว่าผมเล่นมาตั้งแต่ drop tier หนึ่งจน เนี่ยจนมาเป็นแก๊งเนี้ยก็ ไม่เคยไปบัฟใครเลยครับพอดูว่า airdrop มันห้ามบัฟมันห้ามทุกอย่างอยู่แล้วมันเป็นกิจกรรมเฉยๆอะ
ผมเข้าใจครับ แต่ผมก็รับประกันเหมือนกันว่าผมได้ยิน รวมทั้งคนในแก๊งผมด้วย จริง อันนี้ผมพูดจริง
ครับครับเข้าใจครับเข้าใจเพราะว่าผมไม่มานั่งโกหกกันอยู่แล้วเข้าใจครับงั้นขอโทษด้วยครับผมผิด อ่ะขอโทษขอโทษครับพวกเราขอโทษครับเลย ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับผม
ขอโทษครับ
ง่ายไปเปล่าสุดหล่อ
แล้วต้องการอะไรครับ
ง่ายไปเปล่า
ต้องการใช่ปะ
มึงก็รับหลัง
ต้องการใช่ไหมไอ้สัตว์
แทงมา
มาเป็นเฮียอะไรสัตว์
มึงก็รับหลังพี่กูกันทุกคน
เจอ
สวนใช่ปะไอ้สัตว์ โง่ไอ้เฮีย เป็นเฮียอะไรฮะไอ้สัตว์
สู้นะมึงสู้นะมา
ไอ้สัตว์สู้เหรอไอ้เฮีย เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์เป็นเฮียอะไรไอ้เฮียโง่
โอ้โห ซันเฟอร์900นี่
ซันเฟอร์900เหรอไอ้สัตว์ รับหลังเหรอชอบรับหลังเหรอไอ้สัตว์
มีดีปะ
ชอบรับหลัง
มี
เอ้ยไปเอาก่อนเลยไปเอาก่อนในตู้มาให้หมดเลยเอามาเล่นเลย
ชุบเพื่อนหน่อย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 
ปล้นพี่ปล้น
ตายเด้งตายเด้ง
พี่อุ้มมันไปตู้เปล่าไปปล้นตู้เปล่า อุ้มมันไปปล้นตู้ไป พวกมึงก็รับหลังพี่กูกันทุกคนแหละเฮีย ไอ้ถ้าลงแกนนี่ใช้ได้ว่ะ
พี่ต๊อดพี่
อุ้มไปไหนอะ
เอาไปตู้ลุงเอาไปตู้ที่ตู้เลย
ส้มขึ้นมาส้ม
ไปคันว่าง ผมว่างหนึ่ง
ซันเฟอร์900อ่ะพี่
ไปตู้เก่าเลย มันกูฉิวด้วยตอนนี้ อยู่สงคราม ยี่ แม่งเกาะอะไรยาผมมีหมดเลย
โจ๊ก โจ๊กโจ๊กโจ๊ก
อย่าเลยใช้เลยสัตว์ นี่โทรศัพท์กูเอาเอง
ว้าย
สีน้ำเปล่าเลย
เค้กเหรอ
กูว่าแล้วสีน้ำอยู่นี่นี่เอง
กระเป๋า108ครับ ขอบคุณครับ น้องเขือเหรอ
ใช่ครับ
โอใช้กี่อันเหรอพี่
สายฟ้า
สาม
พี่สายฟ้ามันจกได้เหรอ
จกได้ดิไม่จกไม่ได้
มันมีปัดนะ
ถึง easy ยังครับ
ไม่เกี่ยว
900มึงให้สัตว์
แม่งรับหลังเราไงพี่
ก็ผมไม่รู้จริงแหละ
เฮ้ยงั้นเราถ้าเราไม่ต้องเราไม่ขึ้นนี่ก็ได้1 ต่อ 1ป่ะ
ใช่พี่ใช่ tier 2เหมือนกัน
เอ๊ะ
เอาเลยป่ะล่ะพี่
เล่นดิ รับหลังเหรอมึง
พี่ตาพี่
ว่าไงน้อง
มาเนี่ยพี่มานี่
ว่า
แต่ผมบอกเลยนะผมได้ยินจริงๆมันพูดจริง
เออมึงว่าไงก็ว่างั้น
ไม่งั้นผมไม่นี่หรอกมันไม่ได้ด่าแค่ผมด้วยมันด่าแบบลั่นเลยมันด่าแบบหลายคนน่ะตรงนั้น
แล้วซันเฟอร์900ด้วยไอสัตว์และ airdrop จบไปแล้วด้วยช่างแม่งมัน
นั่นแหละ
ดับจบแล้วดับจบแล้ว เรา tier เดียวกับมันเว้ยจริงๆอ่ะเล่นได้เลยด้วยจริงๆลากได้เลยด้วยซ้ำ
ห่อเลยห่อเลยนะกูห่อเลยอ่ะ
ห่อไม่ได้ต้องไป
พี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ห่อไม่ได้เราไม่ใช่ tier หนึ่ง
ไม่เรา
tier เท่ากัน tier เท่ากันไม่ใช่หรอ
tier เท่ากันมันไอ้นั่นได้เลยไม่ใช่หรอ
มันห่อได้เลย
tier เท่ากัน
ไม่มันต้องไปสภาก่อน
ต้องคุยกับสภาก่อน
ยกเว้น tier หนึ่ง
สภาไม่ใช่หรอพี่ถ้า tier B อ่ะ ถ้า tier A มันเปิดแล้วไอ้นี่ได้เลย ที่เขาพูดอ่ะ
เข้ามาข้างในไหมอ่ะ
สู้ได้ก่อนยัง
ยังพี่311
มึงไม่มีเลยเหรอ
หมดแล้ว
บอกแล้ว
พี่ต่อต้องไปสภาปะเนี่ย
อันนี้ผมเปิด
ตัวเขามีบัตร protect นะ
ยังไม่ต้องห่อมันพี่ยังไม่ต้องห่อมัน
เขามี protect
แก๊งเขามี protect อยู่นะ
ก็ต้องไปคุยกับสภาก่อนไง
ไม่ห่อไม่ห่อไม่ห่อไม่ล่านะครับ
เขาให้มาเขามาให้ศพไปเลยนะครับเขาหาว่ากักเลเวล
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
ไอเอาไอ้นั่นมาดิไอคนที่มันคุยดีที่สุดอะไอคนที่
นี่ไงหัวแก๊งเขา
ในหัวแก๊งเขาอยู่ไหน
มีก่อยปะ
ไม่พี่ต๊อดผมว่าไปคุยที่สภาดีกว่าพี่
ไปคุยที่สภาด้วยนะ
ใช่ใช่มันน่าจะคุยนี่กว่า เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราทำถูกหรือเปล่าด้วยตอนเนี้ย อันนี้โนมองนะ พี่ก๊อต
หมูพี่
ฮัลโหลพี่
ไปดิมาจะได้เล่น
อีโมผมอยู่เลย
ไปสภาไป
ไปสภาไป
พี่ก๊อตพี่ก๊อตพี่ก๊อต
เท่าไหร่ พี่อยากได้เท่าไหร่
20,000
อ่ะได้
ซื้ออะไรอ่ะซื้ออะไรอ่ะน้อง
เหรียญแพทเหรียญแพทพี่เดี๋ยวมา
พี่บอสไม่กรอบปะ
ไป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 ออกออกออก
เสี่ยวโดนเองโดนอะไรอะครับ
บอกเลยว่าได้เล่นแค่นั้นแหละ
เออมันจะได้เล่นสักทีเฮียไปหลง ไม่งั้นมันก็ไม่ได้เล่นอยู่ดีอ่ะ